ที่สี่วันนี้คุณครูจะเฉลยการบ้านของเมื่อวานนะคะ เด็กๆอย่าพูดเรื่องลดน้ำหนักนะลูกไม่ดีไม่ดี <laughs> ไม่มีลดเลยลูกมีแต่เพิ่มนะคะ อ่ามาดูข้อนี้ค่ะ การหามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะคะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเขาบอกว่ามุมภายในจะต้องเท่ากับเท่าไหร่ไหนเด็กๆใครรู้บ้างพิมพ์ตัวเลขมา มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมจะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ลูก เท่าไหร่เอ่ย <laughs> ยังยังไม่หยุดกับเรื่องน้ำหนักตัวของคุณครู อ่ะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เออ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันจะต้องได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ฉะนั้นในโจทย์ข้อที่หนึ่งเขากำหนดให้มาก็คือ เจ็ดสิบแปด กับ ห้าสิบสี่ ใช่ไหมคะ เจ็ดสิบแปด กับ ห้าสิบสี่ ฉะนั้นการหามุมภายในที่เหลือ เวลาไปเจอข้อสอบแบบนี้นะ เราเราแบบโอ้ยเรากินขาดเลยครูมุ้ยสอนมาแล้วเราทำได้นะคะ การหามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมปกติแล้วเนี่ยมุมภายในมันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ฉะนั้นก็คือเอามุมที่เขากำหนดให้มารวมกัน เจ็ดสิบแปด บวกกับ ห้าสิบสี่ อ่า เจ็ดสิบแปด บวกกับ ห้าสิบสี่ แปดบวกสี่ได้สิบสองใส่สองทดหนึ่งค่ะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นเท่าไหร่ลูก สิบ สามนะคะ ฉะนั้นเอาหนึ่งร้อยแปดสิบมาทำไมเอ่ย หนึ่งร้อยแปดสิบมาลบหนึ่งร้อยสามสิบสอง ศูนย์ลบสองไม่ได้ไปยืมมาเป็นสิบเหลือเจ็ดนะคะ สิบลบสองเหลือแปดลูกเจ็ดลบสามเหลือสี่ค่ะ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ฉะนั้นมุมที่เหลือคือ เท่าไหร่ลูก สี่สิบแปดององศาใครตอบมุมพอพานมีขนาด สี่สิบแปด องศาเอาคะแนนไปเลย ง่ายไหมลูก ง่ายจังเลยนะคะ คณิตศาสตร์มัน easy มากเลยค่ะคุณครูค่ะ มันง่ายมากเลยใช่ไหมลูก อ่ะ ทีนี้มาดูค่ะ อันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการหามุมภายในของรูปสามเหลี่ยม มันเป็นแบบนี้ก็คือเขามีสัญลักษณ์ฉากมาให้อ่ะมัน easy มากเลยค่ะ มันง่ายมากจริงๆนะคะ มุมตรงนี้หนูเห็นไหมเหลี่ยมๆไม่ใช่หน้าครูนะ อันนี้คือมุมนะลูก คุณครูขาหนูเห็นมุมนึงอ่ะ มันหน้าเหมือนครูเลยค่ะ มันเป็นยังไงลูก มันเหลี่ยมไม่ใช่นะลูก <laughs> โอ้ยไม่มีใครขำให้คุณครูเลยเหรอ นะคะ คุณครูขาหนูเห็นมุมนึงอ่ะ มันลักษณะเหมือนหน้าครูเลย <laughs> มุมอะไรลูก มุมฉากนะ เพราะมันเป็นเหลี่ยมไม่ใช่ หัวเราะ อ่ะ อันนี้มุมที่มันเป็นแบบนี้คือสัญลักษณ์ของมุม สัญ สัญลักษณ์ของมุมฉากเนี่ยเด็กๆเพิ่งนึกได้นะโอเคช่วยกันขำช่วยกันทำมาหากินนะลูกโอเค อ่าพอพอมุมที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคือมุมฉากฉะนั้นมุมฉากมีขนาดเท่าไหร่ลูกมุมฉากมีขนาดเก้าสิบองศานะคะเด็กๆพอพอพอไม่ต้องขำแล้วมุมฉากมีขนาดเก้าสิบองศาฉะนั้นเราได้มาแล้วสองมุมมันง่ายมากเลยค่ะคุณครูทำยังไงลูกเอาเก้าสิบไปบวกกับสามสิบห้าเอ๊ะเก้าสิบบวกสามสิบห้าเป็นเท่าไหร่ลูกเป็นหนึ่งร้อยเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าอ้าวแล้วหนูจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามุมคอควายเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่ ง่ายมากก็คือเอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งใช่ไหมคะเพราะว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ ศูนย์ลบห้าได้ไหมไม่ได้ไปยืมมาเป็นสิบค่ะแปดเหลือเจ็ดค่ะสิบลบห้าเหลือห้า เจ็ดลบสองเหลือห้านะคะหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ฉะนั้นมุมคอควายเท่ากับห้าสิบห้าองศาเราก็มาเขียนตอบตรงนี้ห้าสิบห้าองศาไหนโอเค อันนี้จำได้ว่ามันเป็นแบบฝึกหัดสองข้อที่คุณครูให้ทำอ่ะไปดูข้อที่สามค่ะลูกไปดูข้อที่สาม สามเหลี่ยมอันนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วอ่าหน้าตาที่มันเป็นแบบนี้สามเหลี่ยมมันจะมีอยู่สามชนิดลูกสามเหลี่ยมหน้าจั่ว คือสามเหลี่ยมที่ทำไมคะมีเนี่ยด้านที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยมันจะยาวเท่ากันนี่สามเหลี่ยมแบบนี้สามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วก็มีสามเหลี่ยมด้านเท่าคือด้านทุกด้านเนี่ยยาวเท่ากันและสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็คือทั้งสามด้านเนี่ยไม่เท่ากันเลยฉะนั้นอันนี้มันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วฐานของมันตรงนี้หกสิบห้าตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ลูกฐานของมันก็ต้องเท่ากันหกสิบห้าครับฉะนั้นหกสิบห้าบวกกับหกสิบห้าเป็นเท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อยสามสิบอ่าคุณครูไม่ได้บวกหกสิบห้าบวกหกสิบห้าเป็น ร้อยสามสิบก็คือเอาหกสิบบวกหกสิบ ร้อยยี่สิบบวกอีกห้าบวกห้าเป็นสิบก็คือร้อยสามสิบเอาเท่าไหร่ลบร้อยแปดสิบตั้งลบด้วยร้อยสามสิบเหลือเท่าไหร่ลูกเหลือห้าสิบฉะนั้นมุมบอใบไม้มีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ลูกห้าสิบองศาน้องยกตอบถูกค่ะฉะนั้นตอบเลยเขียนตอบตรงนี้มุมบอใบไม้มีขนาด ห้าสิบององศานะลูกนะโอเคไหมไหนใครทำข้อที่สามถูกบ้าง ข้อที่สามผ่านไปนะคะต่อไปข้อที่สี่ลูกข้อที่สี่ ข้อที่สี่ค่ะลูกโอ้โห ยากไหมเอ่ยอันนี้คือสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะเห็นไหมเมื่อกี้คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วสามเหลี่ยมด้านเท่าคือมีด้านทุกด้านเท่ากันหมดเลยถ้าด้านทุกด้านเท่ากันหมดเลยวิธีคิดข้อนี้ ไหนใครบอกวิธีคิดข้อนี้ครูถูกต้องบ้างไหนลองบอกซิทำยังไง มุมภายในต้องมีขนาดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ฉะนั้นสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยคือด้านเห็นไหมสัญลักษณ์แบบนี้คือด้านทุกด้านมีขนาดที่ที่เท่ากัน ฉะนั้นอยากรู้ว่ามุมมันมีขนาดเท่าไหร่เอาหนึ่งร้อยแปดสิบไปทำไมลูกหนึ่งร้อยแปดสิบไปหาร หารสามใช่ไหมสาม หก สิบแปดค่ะลบกันเหลือศูนย์ดึงศูนย์ลงมาค่ะตอบเท่าไหร่ลูกเติมเติมศูนย์นะคะฉะนั้น เท่ากับเท่าไหร่ลูกเก่งมากค่ะหกสิบององศาค่ะมุมทุกมุมมีขนาดเท่ากับหกสิบองศานี่คือสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมทุกมุมมันมีขนาดเท่ากัน ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าผลรวมเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบอ้าวแล้วหนูอยากรู้จังเลยว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแบ่งออกเป็นสามชิ้นเท่าๆกันก็คือเอาไปหารใช่ไหมหนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วยหารด้วยสามก็คือหกสิบฉะนั้นมุมมีขนาดเท่ากับหกสิบองศา ไหนใครทำถูกบ้างโอ้โห เก่งมากๆเลยนะคะอ่ะไปดูแบบฝึกหัดต่อไปนะคะไปดูแบบฝึกหัดต่อไป มาดูข้อนี้ลูกอันนี้ก็ง่ายเห็นไหม สัญลักษณ์ฉากชัดเจนมากเลยนี่เห็นไหมตรงนี้เขาเขียนมาให้ด้วยไม่ได้ใส่มาแต่สัญลักษณ์นะเขาใส่ขนาดมุมมาให้ด้วยเลยนะคะเก้าสิบองศาแน่นอนมุมอะไรลูกเก้าสิบองศา มุมมุมฉากนะคะเก้าสิบบวกกับสามสิบมันก็จะเหลือมุมที่เหลือเก้าสิบบวกสามสิบเป็นเท่าไหร่ลูกเก้าสิบบวกสามสิบคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ๊ะแล้วหนูอยากรู้จังเลยแล้วมุมคอควายมันเท่ากับเท่าไหร่เด็กๆเอาอะไรตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือหกสิบฉะนั้นมุมคอควายเท่ากับเท่าไหร่ลูกหกสิบององศานะคะหกสิบองศานะ คุณครูจะจับไตได้เวลาเด็กๆไม่ดูวิดีโอแล้วไปทำแบบฝึกหัดเลยเด็กๆจะไม่เข้าใจทุกๆครั้งก่อนที่ครูจะให้ใบงานคุณครูจะมีวิดีโอให้เป็นวิดีโอการสอนนี่แหละฉะนั้นถ้าเราตั้งใจฟังนะคะทั้งตอนเรียนแล้วไปดูทบทวนในวิดีโอแน่นอนเราทำได้โดยที่โดยที่ไม่ต้องถามเลยนะคะอ่ะ มาดูวันนี้ลูกเห็นไหมมุมนี้เป็นยังไงเอ่ยสี่สิบห้ากับสี่สิบห้ารวมกันเป็นเท่าไหร่ลูกสี่สิบห้ากับสี่สิบห้ารวมกันเป็นเก้าสิบองศาฉะนั้นมุมที่เหลือตรงนี้ก็ต้องมีขนาดเท่าไหร่ลูก มีขนาดเท่ากับเก้าสิบองศาเพราะมุมภายในจะต้องได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบฉะนั้นมุมฟอฟันมีขนาดเท่ากับเก้าสิบองศาใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เขากำหนดมาให้ห้าสิบสองกับสี่สิบสองลูกเอามารวมกันห้าสิบสองกับสี่สิบสององศา บวกกันนะคะเป็นสี่เป็นเก้าสิบสี่เอ๊ะเราอยากรู้จังเลยมุมฉอฉิงมันเท่ากับเท่าไหร่อ่ะคุณครูก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบด้วยเท่าไหร่ลูกลบด้วยเก้าสิบสี่อ่ะมาคุณครูเปลี่ยนสีปากกาก่อน ศูนย์ลบสี่ได้ไหมคะศูนย์ลบสี่ไม่ได้ตัดเป็นสิบลูกตัวนี้เป็นเป็นเจ็ดไปยืมมาเป็นสิบเจ็ด สิบลบสี่เหลือเท่าไหร่ลูกสิบลบสี่เหลือหกค่ะสิบเจ็ดลบเก้าเหลือเหลือแปดฉะนั้นมุมที่เหลือชอชิงก็คือแปดสิบหกององศาไหนใครตอบถูก กดหัวใจมาให้คุณครูหน่อยนะคะมุมนี้นะคะชอชิงแปดสิบหกองศาค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะอ่ะต่อไปต่อไป ข้อที่แปดข้อสุดท้ายลูกเห็นไหมข้อที่แปดข้อสุดท้ายหนึ่งร้อยยี่สิบกับสามสิบเจ็ดองศาแล้วจะหาได้ยังไงก็เอาทำไมลูกหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะบวกด้วยสามสิบเจ็ด รวมเป็นเท่าไหร่ลูก รวมเป็นหนึ่งร้อยเท่าไหร่คะไหนคุณครู จะไปเพิ่มใส่ให้เด็กสามบวกสองเป็นห้าค่ะใส่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะมุมรวมกันสองมุมนี้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแต่มุมภายในคือหนึ่งร้อยแปดสิบฉะนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดลูกนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ศูนย์ลบไม่ได้ไปยืมมาเป็นสิบตัวนี้เหลือเจ็ด สิบลบเจ็ดเหลือสามค่ะเจ็ดลบห้าเหลือสอง หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ฉะนั้นมุมนี้ยี่สิบสามององศาเราก็สามารถตอบได้ว่ามุมพอพานมีขนาดเท่ากับยี่สิบสามององศานะคะ ใครที่ทำไปแล้วอย่าลืมนะคะดูวิดีโอทบทวนการทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ไปดูด้วยว่าตัวเองทำแบบฝึกหัดถูกต้องหรือเปล่าสำหรับคาบเรียนนี้วิชาคณิตศาสตร์นะลูกในการเรียนออนไลน์เราเจอกันเป็นคาบสุดท้ายแล้วนะคะสู้กันมาตั้งแต่วันที่สองพฤษภานะลูกแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันที่สิบสี่มิถุนายนนะคะเปิดเทอมจริงกับวิชาคณิตศาสตร์กับครูมุ้ยนะลูกนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันตอนเปิดเทอมเลยนะลูกนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายลูก